นี่ไปได้ถังมาจากแม๊กโค เป็นถังไซส์100 ลิตร ใบละเท่าไหร่นะ199 บาท จะมาทำเป็นกระบะทรายแมว เป็นแบบง่ายๆ กระบะทรายแบบประหยัด เดี๋ยวก็จะมาเจาะรูบริเวณนี้ ตอนนี้เราก็ซื้อกล่องได้กล่องมาเรียบร้อยแล้วเราก็มาออกแบบกันว่าจะ เจาะ ให้มันเข้าทางไหนดี แต่ด้านนี้ หรือจะด้านนี้ ทำแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากกะเอาเลย ก็จะประมาณนี้ถ้าจะเอาสวยหน่อยก็อาจจะหาอะไรมาวัดเดี๋ยวอาจจะวัดนิดนึง ให้มันมีความแต่คร่าวๆก็จะประมาณนี้ เป็นทรงครึ่งวงกลม ประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้แล้วเราก็จะ ตัดบริเวณตรงนี้ออกไป ตรงนี้เราก็จะตัดออก นี่เราก็มาทำกันแบบง่ายๆไม่ต้องมีอะไรมาก นี่เราก็วาดกันเลย วาดเส้นตืดตืดตืด อันนี้ก็ จะเลือกทำด้านไหนก็แล้วแต่ความชอบ แต่ที่เลือกทำด้านนี้ อันนี้มองว่าด้านนี้มันไม่มีผลกับความแข็งแรงของกล่อง ก็อย่างเวลาเรายกกล่องเราจะยก สองยกมุมนี้กับมุมนี้ ถ้าเกิดเรามาทำด้านนี้ ก็กลัวว่าตรงนี้มันจะไม่แข็งแรง ก็เลยเลือกทำด้านนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แต่ส่วนตัวแล้วขอเลือกทำด้านนี้ละกัน ก็นี้ง่ายๆเลยเราก็ขีดเส้น กะเอาคร่าวๆ ถ้าใครอยากสวยๆหน่อยก็อาจจะหาไม้บรรทัดอะไรมา เดี๋ยวเราก็มาตีเส้นกันให้ชัด ได้ประมาณนี้ อันนี้เราก็ จะสวยหรือเปล่าไม่รู้ แล้วเดี๋ยวเราก็มาแต่งเส้นที่ขีดไว้ว่าจะยังไงให้มันออกมาดูดีหน่อย ได้ประมาณนี้ ก็ไม่สวยเท่าไหร่เพราะไม่ได้จบทางด้านศิลปะ ก็ เดี๋ยวเราก็มาตัดกัน ตัดก็สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมืออะไรเลยก็ถ้าง่ายๆสุดก็คือมีด แล้วก็ลนด้วยไฟ เผาไฟพอร้อนประมาณนึงแล้วก็เอามากรีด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 ก็จะง่าย หรือจะเป็น ใบเลื่อยตัดเหล็กเอาไปลนไฟเจาะให้มันทะลุก่อนแล้วเสร็จแล้วก็เราก็ค่อยๆใช้มือเปล่าๆเลื่อยก็ได้ ใบเลื่อยตัดเหล็กถ้าอย่างถูกๆตามร้านก็ใบละ20 บาทก็มี นั่นแหละก็จะได้แต่สำหรับผมที่บ้านเครื่องมือค่อนข้างเยอะก็มีเครื่องทุ่นแรงอยู่ก็เดี๋ยวจะใช้อันนี้ตัดตามแนวนี้พอตัดเสร็จเดี๋ยวเราก็อาจจะเอาเป็นคัตเตอร์มาเหลาเก็บคม นิดนึงเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าตัดออกมาแล้วจะเป็นยังไง จากที่วาดไปทีแรกแล้วพอไปเทียบกับขนาดของแมวแล้วดูแล้วเหมือนมันจะช่องค่อนข้างเล็กไปเพราะแมวที่บ้านจะตัวค่อนข้างใหญ่ก็เลยวาดเพิ่มมาก็สำหรับการวาดก็ กะขนาดให้แมวของตัวเองเข้าไปได้ก็แล้วกัน นี่ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จแล้วเราก็มาเอาอันนี้ออกกัน เป็น แต่ถ้าเกิดใครอยากให้เป็นแบบปิดเปิดได้ก็ ติดบานพับเข้าไปตรงนี้ เราจะปิดเปิดได้แต่ส่วนตัวแล้วต้องการแบบให้เปิดทิ้งไว้ได้เลย หรือถ้าจะทำเป็นบานพับอาจจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้จะได้ทำบานพับง่ายๆแบบปิดเปิดได้อันนี้ เข้าได้ออกได้ เราก็ใช้แล้ว ส่วนเรื่องการใช้งานจะเป็นไงเดี๋ยวก็ ติดตามดูกันได้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาเอาทรายเทใส่กัน เวลานั่นเราก็ปิดฝาได้ เวลาเราจะตักเราก็เปิดฝาตักได้ เป็นการทำที่ค่อนข้างประหยัดแล้วก็ขนาดใหญ่ เพราะว่าอันนี้ถังไซส์นี้ไซส์100 ลิตร ก็ซื้อมาในราคา 199 บาทครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเราจะมีอะไรดีๆมาทำกันอีก สำหรับวันนี้ก็ เล็กน้อยทำเองได้ จบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ